คืบหน้าคนร้ายบุกแทงสาววัย สี่สิบเอ็ด ปีอาการสาหัสในร้านซักแห้ง ล่าสุดรวบผู้ก่อเหตุได้แล้วพร้อมของกลางให้การว่าทะเลาะกันกับคนเจ็บจึงลงมือก่อเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านซักผ้าอัตโนมัติจะเห็นหญิงสาวกำลังเอาเสื้อใส่เครื่องซักผ้า จังหวะเดียวกันนี้ก็มีคนร้ายใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดสีดำขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วเดินเข้ามาหันซ้ายหันขวาเหมือนจะดูว่ามีคนหรือไม่แล้วฉวยจังหวะสาวเผลอคนร้ายเดินประชิดตัว มือขวาถือมีดมือซ้ายล็อกคอหญิงสาวแต่หญิงสาวพยายามต่อสู้คนร้ายจึงใช้มีดจ้วงแทงไม่ยั้งนับได้เจ็ดครั้งเลือดท่วมตัวนองพื้นจากนั้นคนร้ายเลยรีบวิ่งหลบหนีขี่รถจักรยานยนต์ไปโดยที่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจโทอุทัยอบมาลีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเสม็ดได้รับแจ้งเหตุมีคนใช้มีดแทงกันภายในร้านเครื่องซักผ้าอัตโนมัติออสเทลิวอชแอนด์ดรายริมถนนนาดมนตเสวีเลขที่ สามร้อยเก้าทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่สองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนะชัยเกษมวงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ด ตำรวจชุดสืบสวนและกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์พบร่างของนางสาวชนทิชามณิพานอายุ สามสิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ศีรษะลำคอหลังและแขนรวมประมาณเจ็ดแผลกู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนรีบนำส่งยังโรงพยาบาลชลบุรีคืบหน้าล่าสุด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเสม็ดได้ติดตามจับกุมตัวนายกิต กรธราวุฒิอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนร้ายที่ก่อเหตุได้ที่ริมถนนซอยนาดมนตเสวีหมู่ที่หกตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพร้อมของกลางชุดที่ก่อเหตุที่นำไปซุกไว้ในลังบ้านเช่าและมีดปลายแหลมสอบถามเบื้องต้นนายณัฐกรยังให้การวกวนคุมจึงคุมตัวมาสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจภูธรเสม็ด ทางด้านพันตำรวจเอกชนะชัยเกษมวงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดได้เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเย็นได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงในร้านซักผ้าจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยหลังจากที่ตรวจสอบก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยและชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อติดตามตัวคนร้าย จนสามารถแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางและไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบว่าคนร้ายพักที่ไหนต่อมาได้แสดงตัวเข้าจับกุมและได้หลักฐานเป็นรถของกลางชุดเสื้อผ้าและมีดกับรถจักรยานยนต์คันที่ขี่มาก่อเหตุจากการสอบถามคนที่ก่อเหตุได้ให้การแค่ว่าทะเลาะวิวาทกัน จึงได้ลงมือก่อเหตุแล้วรีบหลบหนีไป อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ว่าสาเหตุหรือมูลเหตุอะไรกันแน่ เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นะครับ
ครับ
ก็ประมาณตอนช่วงเย็นเนี่ยเราก็ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ครับ
ที่ร้านซักผ้านะครับ
ครับ
ก็เมื่อได้รับแจ้งเนี่ยก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจ
ครับ
ไปพิสูจน์ทราบเหตุนะครับก็ พบ เห็นพบกองเลือด ค่อนข้างเยอะนะครับก็สอบถามเบื้องต้นก็ทราบว่า คนเจ็บเนี่ยโดนทำร้ายแล้วก็ส่ง รถมูลนิธิไปส่งโรงพยาบาล ส่วนคนทำร้ายเนี่ยก็ได้มีการขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนี
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้มีการไปดูกล้อง ต่างๆนะครับกล้องตามเส้นทางก็ เห็นคร่าวๆว่าคนร้ายใช้เส้นทางขับหลบหนีไปนะครับเจ้าที่สืบสวนก็เลยลงไปในพื้นที่สอบถามคนใกล้เคียง แล้วก็สอบถามถึงคนที่เคยเห็นหน้าคนร้าย
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าไปเจอคนร้ายพอดี
ครับ
นะครับพอเจอก็เลยเอาตัวมาครับ
เบื้องต้นใช้เวลานานไหมครับกว่าจะจับคนร้ายได้
ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณครับ
คนร้ายรับสารภาพใช่ไหมครับ
เบื้องต้นก็ครับเพราะเราได้ทั้งชุด
ครับ
ได้ชุด ได้มอเตอร์ไซค์ ชุดที่ก่อเหตุครับได้ชุดแล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์ได้มีดที่ก่อเหตุมาครับ
เขาได้บอกสาเหตุไหมครับว่าเขาทำไปเพราะอะไร
ตัวเขาเองที่ถามเบื้องต้นเนี่ยเขาก็อ้างว่า ทะเลาะกัน ทะเลาะกับคนเจ็บ นะครับเขาก็เลย ทำร้ายครับ
News24 วิสารชลบุรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน